มีหนึ่งบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนั่นก็คือโตเกียวอิเล็กตรอนค่ะ บริษัทนี้มีจำหน่ายทั้งตัวแผงวงจรไอ้ที่เขาเรียกกันว่า IC แล้วก็จะมีตัวจอแสดงผลแบบแบนเนี่ยใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเลย สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาเรียนรู้การลงทุนในหุ้นญี่ปุ่น ถ้าเราถามเหตุผลว่าทำไมไอ้ถึงเลือกเป็นหุ้นญี่ปุ่นหนึ่งเลยนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยค่าเงินถึงแม้ในวันนี้จะมีการแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อย แต่ในระยะยาวเนี่ยนักวิเคราะห์ก็มองว่าค่าเงินเยนมีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงอีก ซึ่งถ้าเกิดว่าค่าเงินอ่อนตัวลงอีกเนี่ยก็น่าสนใจใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่าเราลงเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยๆเราก็ได้กำไรในส่วนของตัวที่เป็นการแลกเปลี่ยนค่าเงินและ2นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ EPS และก็มองว่าตัว EPS ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตน่าสนใจกว่าประเทศอเมริกาด้วยนะคะไอ้ก็เลยทำการบ้านหุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ Semiconductor ให้ และเหตุผลที่ไอ้ได้หยิบหุ้น Semiconductor ของประเทศญี่ปุ่นเข้ามาพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะ เนื่องจากว่าไอ้มองว่าธุรกิจนี้ยังมีโอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดด แล้วถ้าหาหุ้นในประเทศไทยมันยากนัก เราก็ลงทุนประเทศญี่ปุ่นไปเลยละกัน เพราะว่าทางสบายโตะเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนหุ้นรายตัวของประเทศญี่ปุ่นได้แล้วนะคะ ทีนี้นะคะจะบอกทุกคนว่าบริษัทของประเทศญี่ปุ่นที่เรามองข้ามไปมีหนึ่งบริษัทที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนั่นก็คือโตเกียวอิเล็กตรอนค่ะ รหัสหุ้นของเขาก็คือ 8035 นะคะ บริษัทนี้มีจำหน่ายทั้งตัวแผงวงจรที่เขาเรียกกันว่า IC แล้วก็จะมีตัวจอแสดงผลแบบแบนเนี่ยใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งเลย มีบริษัทอยู่ในทั่วโลกเลยนะคะถึง 18 ประเทศด้วยกันรวมไปถึงในประเทศไทยก็มีด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกซื้อเป็นแบบเศษหุ้นได้ด้วยนะ และอีกหนึ่งบริษัทที่โด่งดังก็คือ Advantage ค่ะ ตัวเลขหุ้นก็คือ 6857 ค่ะ บริษัทนี้นะคะจะเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ตรวจสอบอัตโนมัติ แล้วก็เป็นรายใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นด้วย รวมไปถึงเป็นผู้ผลิตเครื่องมือวัดที่ใช้ในการออกแบบผลิตบำรุงรักษาระบบอิเล็กทรอนิกส์เช่น อุปกรณ์สื่อสาร เส้นใยนำแก้ว พวกไฟเบอร์ออปติก แล้วก็ยังมีแบบไร้สายอีกด้วย บริษัทต่อมาที่จะแนะนำนะคะ ก็คือไดชินกุค่ะ เป็นหุ้นตัวที่ 3 นะคะ ตัวเลขหุ้นคือ 6962 ค่ะ บริษัทนี้เนี่ยจะอยู่ในฝั่งของชุดตรวจสอบ หรือว่า inspection kit นะคะบริษัทที่ 4 นะคะ ก็เป็นบริษัทที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าอยู่ในกลุ่มของบริษัทที่จะขัดแผงวงจรขัดตัวซิลิคอนนะคะ ก็คือบริษัทโอกาโมโตะแมชชีนค่ะ บริษัทนี้นะคะมีตัวเลขหุ้นคือ 6125 ค่ะ และบริษัทที่ 5 นะคะ จะเป็นบริษัทที่ตัดเวเฟอร์หรือว่าแผงวงจร เป็นกระบวนการสุดท้ายก่อนที่จะส่งไปตรวจสอบแล้วก็จำหน่ายนะคะ นั่นก็คือบริษัท Disco Corporation ค่ะ ตัวเลขหุ้นก็คือ 6146
และหุ้น Disco Corp เนี่ยก็เป็นหุ้นขนาดใหญ่ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะลงทุน สบายโตะก็เปิดให้คุณได้ซื้อแบบ fractional share หรือว่าการซื้อเศษหุ้นได้นะคะ และหากใครที่อยากจะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นญี่ปุ่นกับสบายโตะสามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้าที่ไอ้ทำไว้ได้เลยค่ะ